สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ก้อบแก้บ Channel นะฮะ วันนี้เราจะพากันมันไฟกันแบบมันๆกันเลยทีเดียวนะ มีโหมด Battle Royale มานะฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวไปเล่นโหมดธรรมดาก่อน เก็บอีกสักหกตัวนะครับ เพื่อได้ของรางวัลนะครับ ไป ลุยเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อ้าว มาแล้วครับ พบกันในโหมดของโหมดควบคุมนะครับ ก็คอยยึดพื้นที่ A เอ บี นะฮะ แล้วก็ในแผนที่ของ Area สามสิบเก้า นะครับ sniper เหมือนเดิมผม <laughs> ต้องพูดมาก ได้ Claymore มาใหม่ฮะ ไปดูประสิทธิภาพของ Claymore ดีกว่าว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ย ยังไม่ทันได้วางกะจะวางแถวนี้หน่อย กะจะวางแบบ เออ เข้ามาก็โดนอ่ะ <laughs> ตรงนี้จุด A นะฮะ ผมว่าจะวางไว้สักสองลูกอะ อยากได้สักสองลูก หรือสามดี ผมหาตำแหน่งอยู่ สามลูกน่าจะโอเคหน่อย ลูกวางตรงนี้เลย วางดักไว้เยอะ เขาอยู่ฝั่งนู้นครับ ยิงตอบโต้ใหญ่ เราก็ต้องมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวจะผมผมจะวางเคมอสแถวๆนี้สักลูก เพื่อความชัวร์ครับ หนูเขาไปจุดจุดจุดนู้นนะฮะ อ่า เนี่ยผมวางไว้ตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะครับ โหลดกระสุน เอ้ย โอ้ย อุ้ย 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 โอ้โห เดี๋ยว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  ได้ไหม วางไว้เรื่อยแล้วเนี่ย โอ้โห เขาเฟี้ยงระเบิดมาโดน เราผมเองก็โดนเคมอเอง ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เดี๋ยว แอบต่อแอบต่อครับ โอ้โห โดนเองครับ พลาดเลยนึกว่าเขาจะมาจุดนี้ฮะ เดี๋ยวผมวาง อ๋อ มันวางได้สองลูกหรือเปล่า เงื่อนไขการเล่นมันนะ มันน่าจะวางได้สองลูก ผมโลภมากเองอะ ตอนนี้เขาไฟจุดนู้นอยู่ฮะ เดี๋ยวผมมาแอบมาวางจุดนี้ก่อน เดี๋ยวผมแอบมาวางจุดนี้ก่อน เอาไว้ลูกหนึ่งก่อนเลยดีกว่า โอ้โห ปืนไทย โอ้โหตะกี้เหมือนลายลายลายเหมือนปืนไทยหรือปืนอังกฤษไม่รู้นะ แต่สีมันจะเป็นสามสีอะ เห็นแวบๆ จะยอมให้เขายิงหรือดีหรือเปล่า จะได้รู้ว่าเป็นปืนอะไร <laughs> เรื่องอะไรละจ๊ะ เรื่องอะไรละจ๊ะ แวบ หลบจ้า ฉากจ้า แอบจ้า ตามตามอยู่ตาม แกตามดีจริงคนนี้ อุ้ย โห ระเบิดผมหายไปไหน ทับระเบิดตัวเอง เอ้ย เคมอมันใช้ยังไงวะ ลองศึกษาดูนะครับ น่าจะไม่ไม่อยู่แล้ว จริงด้วย เอออยู่ฮะ อยู่ด้วยฮะ อ๋อ เป็นหนึ่งทับสอง พอเรายังแอบไว้นี่อีกลุง โอเค จบข่าว ใช้ไปแล้วฮะ ป้องกันจุดนู้นไว้อะเดี๋ยวจุดเนี้ย เดี๋ยวไฟกัน เก็บแต้มจุดนี้ก่อน เผื่อมันจะไปจุดนู้นย้อนหลังกลับไป โอ้โห เขาแบบ ผมคนเดียวอะ แล้วฝั่งนู้นก็กำลังมา ก็ต้องโยกก่อนทีนึง แล้วก็ไม่รอด เพราะลูกซองระยะสั้นมันแบบแรงครับ รุนแรง ยิ่งกระบอกนี้ยิ่งแบบบอกเลยว่า ยิงทิ้งเป็นหลักพันนะครับ คือหมายถึงว่าสร้างความเสียหายได้หลักพันน่ะ หลักพันหน่วยอะ ของเกมอะ ของผมก็หลักพันเหมือนกัน แต่ว่าพันต้นๆ ก็ถือว่า ระดับหนึ่งครับ เอาครับ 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 ให้เพื่อนขึ้นไปฮะ เราไม่เสี่ยง เราแบบค่อยๆตอดดีกว่า ไปสายเลื้อย สายเลื้อย โอ้โห เขาเฟี้ยงระเบิดทิ้งสะใจจริง เอ้า ชนะครับ รอบนี้ ฮ่า เยี่ยม ครับ ก็กลับมาพบกันกับด่านควบคุมอีกรอบฮะ แต่รอบนี้เป็นของเมืองเทน เป็นแผนที่ของเมืองเทนนะครับ ด่านควบคุม ไป ฝั่งเรามีคนไทยสองคนฮะ ยัวมัม <laughs> ไม่อยากอ่านชื่อเลย วิ่งตามดีกว่า <laughs> นี่นะไม่อยากอ่านชื่อ นี่เขาอยู่นี่ โอ้โห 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 เรียบร้อยครับ โดนปืนกลแล้ว <coughs> โดนปืน Assault Rifle นะครับ เขาเรียกปืนอะไรไม่รู้นะ <laughs> ไปครับ รถ โอ้โห รถ รถเท่มาก รถคันนี้มีทุกอย่างครับ รถคันนี้ นะ เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดนะ เครื่องหลุดเพลาหักสลักหายนะครับ หัวเทียนห่าง ยางแฟบแหนบตายนะครับ ไฟไม่จ่าย ไดไม่ชาร์จสตาร์ทพังนะครับ รถคันนี้ <laughs> ซื้อไปใช้ได้ <laughs> ดังทั้งคัน เออ อะไรนะ เขาว่าอะไรนะ เอ่อ ดังทั้งคันนะครับ แต่ไม่ดังอยู่สองอย่างครับ วิทยุก็แต่ไม่ดัง <laughs> รถ ลุยเลยด้วย เอา เอาอย่างเพื่อน ฟู่เลย ตายเลยในเฉด <laughs> เอาเหลือคนเดียวครับ อยู่ เหลือคนเดียวเฟียวได้ครับ ยึดเหรอ ยึดเหรอ อุ้ย โดนกล่อง โห ลำเมืองเขาเรียกจัดเง่า โอ้ เราโดน อ๋อกล่องครับ โดนกล่องทับตายครับ แต่ว่าเขาเขาเขาโชว์ไอ้ตัวนี้มันอยู่ไกลเฉยฮะ นี่รถคันนี้ <laughs> เบรกสบายเขาเสียเกียร์หลุดนะ <laughs> ซื้อได้ซื้อได้ <laughs> สภาพนางฟ้า นี่ตายเลยสมหน้า นี่ตัวผมโดนกล่องทับตายนะฮะตะกี้ สไนครับ สไนครับ โอ้โห นี่ขนาดยืนนะครับ นี่เขายืนยิงนะฮะ ความเร็วเร็วมาก เพราะของที่เขาใส่นี่ ผมว่าน่าจะเพิ่มระยะการมองเห็น แล้วก็เพิ่มระยะการลั่นไกจำนวนกระสุนนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ไม่ชำนาญนะครับ เล่นอย่างเดียวนะเกมนี้ เอามันอย่างเดียวครับ เอาสิ มา มีเหมือนกันอ่ะ ใส่ชุด มันก็ช่วยได้ อุ๊ย เห็นอะไรแบบๆอยู่หน้าประตู ตรงนี้ตัวอะไรจ้า มานั่นจุย นี่ นี่เฟียงเบิร์ดมาครับ เฟียงเบิร์ดครับ เฟียงเบิร์ดเรามีกัน เราเฟียงเบิร์ดฟันไหมครับ หลอกครับ หลอก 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 หลอกให้ออกมาทางนี้ฮะ นี่ อ้าวจุด <laughs> เขาไปจุดนู้นหมดแล้ว ทิศ <laughs> เดี๋ยวมันขึ้นมานี่ก่อนนะ แอบ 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 แอบก่อนนะครับ หา หา หาที่ดีๆ หาทำเลดีๆ เหมาะๆ แหลมๆ เจ๋งๆ มีอะไรแวบๆมา อุ้ย นั่น อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มันต้องมาตรงนี้ มันต้องอยู่ตรงนี้ คุ้มกันด้วย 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 นี่มันต้องขึ้นในนี่ มันต้องขึ้นกระไดเลื่อนนี่ แล้วมันจะนั่น นี่เราได้ เราได้เปิดไอ้ ไอ้อะไร เขาเรียกลาย ลาย ลายปืน ลาย ลาย ลายแบบ ลายเพนปืนอะ เป็นลายมันสักอย่างน่ะ ได้มาด่านตะเกีย เอ้า แวบมางี้เกี้ยว ได้ด่านตะเกีย ลายอะ เดี๋ยวให้วาน เดี๋ยว เอาก่อน เออ ก็เนี่ย ได้ลายมา ก็เลยมาใส่เลย แต่ไม่ได้ไม่ได้โชว์ให้ดูนะ เดี๋ยวหาว่านั่น หาว่าแบบอวดอีก ไม่อวดแล้ว อุ้ย อ๋อ มันติดโต๊ะเขาถึงยืน ระเบิดอะ หลบดิ รออะไรอะ โห หลบอย่างจอห์นวิก โคตรเท่อะ แอบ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  เราเป็นทนายอะ เราก็ต้องแอบเข้าไป โอ้ระยะนี้ได้ระยะนี้ได้อยู่ เดี๋ยวระยะนี้ยังคลองได้อยู่เข้ามาไม่ได้หรอก คือไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามา รอ รอเดี๋ยวให้เพื่อนเข้าไปครับให้เพื่อนไปชาร์จเพื่อ จะยึดครองให้ได้นะเพราะว่าตำแหน่งนี้ยิงผ่านโต๊ะได้เนี่ยติดโต๊ะหน่อยนึง แต่กี้ติดโต๊ะหน่อยเห็นนะ เราจะคอยนั่น คอยคุมไว้ เราคอยคุมไว้ ถ้าเขานั่นมาเราก็แอบตอดหน่อยนึง โอ้ยเดี๋ยวขอวางอะไรไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า เราก็มาช่วยเพื่อนทางนี้ต่อ แหม อย่างน้อยๆมีอะไร ไว้ป้องกัน ไม่เหลือแล้วโดนไอ้ <laughs> missile missile ล่อไปแล้วโอ้โหพุ่งตัวช้ามาเกือบเท่แล้วถ้าตะกี้พุ่งตัวก่อนนี่เท่เลย โอ้โหปืนกลปืนกล โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเหมือนจะลุ้น <laughs> ลุ้นคนเดียวอ่ะมีแล้วล่ะ เอาวะล่ะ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  แพ้เฉยแพ้ได้ไงไม่รู้นะครับแต่ไม่รู้ว่ายิงมันอย่างเดียวเดี๋ยวด่านนี้ดูคะแนนหน่อยดีกว่า เป็นไงบ้าง คะแนนลงเฉย ครับได้ตังค์มาแปดสิบแปดสิบเหรียญนะสองอันนะแปดสิบสองสองอะ ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างครับแต่ว่าจะไม่ใช่เราจะแอดเพื่อนไว้ครับ ฝั่งเราอะ ไหนว่าอ๋อเนี่ยยอมมัมไม่อยากอ่านชื่อเลยพูดตรงแต่เอาไว้ก่อน <laughs> อันนี้ก็ดีโดนเรายิงบ่อยเกินนี่ก็ดี แต่ไอ้นี่ไอ้คนเนี้ยยิงเราดีไอ้ไอ้ดวงตานี่คือแบบ sniper เล่นใช้ได้ อ้าวมาต่อครับอันนี้ ฟ้าเป๋าครับ ฟ้าเป๋า ด่านหมู่บ้านด่านผมเรียกด่านริมบึงดีกว่าด่านนี้มันเวลามันลงโคลนแล้วมันเดินช้า มันเดินช้าโคตรน่ารำคาญแล้วมาอีกแล้วรถ <laughs> เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด <laughs> ไปเลยแล้วพรุ่งนี้ไม่ขยี้ครับไม่ขยี้พอละขยี้ทีสองทีพอ ไปต่อ เล็งกันแล้วแวบ แวบแวบไปแหมเออเอองั้นไอ้หนู วางระเบิดไว้ก่อนครับดักไว้ก่อน รู้ว่าดักสะพานไว้ก่อนครับอย่างแรก แล้วก็นั่งรอครับ นั่งรอเขามาเอากระเป๋า แล้วแอบหลอย <laughs> งานหลอยเป็นงานถนัดครับ <laughs> เราเป็น sniper ไงโอ้ลืมไป โอ้อันนี้ในในกรณีที่ เขาได้กระเป๋าไป เราต้องไปอีกอย่างหนึ่งฮะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโหเขามาสี่คนเลยครับใหญ่ โอ้โหแต่ก็เรียบ ทำได้ไงวะเนี่ยโคตรเทพ อ่าผมวางไว้หนึ่งนะครับเมื่อกี้นี่ผมวางไว้หนึ่งนะฮะ สำหรับ เอาไว้ดัก เอาอันนี้อีกหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวมันต้องมา ต้องโดน ผมมีสองลูก ผมก็วางสองลูก แล้วก็ไป support นะ support เขามาทางนี้กัน มาแล้วมาแล้ว ผมช่วยแล้ว โทษทีโทษทีผมมาช้า sorry I'm sorry มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาช่วยแล้วครับ โอเคมอเก็บไปได้ครับ เก็บไปได้คนหนึ่งครับ น่าจะเป็นทางขึ้นครับ ตอนนี้เหลืออีกลูกหนึ่งกลางสะพานนะครับ น่า น่าจะเหลืออีกลูกหนึ่งตรงกลางสะพาน ใช่แล้ว เหลืออีกลูกหนึ่งครับ โอ้โห เก็บไปได้อีกลูกครับ นี่ครับ มาทางนี้จริงด้วยครับ มาทางเคมอที่ผมวางไว้ครับ มากัน โอ้โห ผมได้แต่ก็โดนนะ ว่าจะมาวางใหม่ ไม่ทัน รู้แล้ว มาทางนี้ก็ดักทางนี้ เห็นแล้ว รู้แล้ว แจ้งเตือน แจ้งเตือนผมเองเนี่ย โอเค เป็นการดักทางที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไป ไปเบรกสบายเสียเกียร์หลุดไม่ใช่แล้ว คนละมุกกัน โอ้โห ไม่เคิมดิ ทางไหน ทางไหน ตอนนี้ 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 นี่เดี๋ยวผมจะวางไว้อีก ผมวางไว้ นี่ ทางขึ้นนะครับ ผมจะวางไว้ทางขึ้นกับทางลงนะ แต่มันยังวางไม่ได้ครับ แอบไว้ก่อน แอบ แอบตรงนี้ก่อนนะ เพื่อผมจะวางระเบิด ผมอยากวางระเบิด ดักไว้ครับ เราได้รู้ฮะ โอเคครับ ภารกิจลุล่วงครับ ไป ไป ไปหาเพื่อน support เพื่อนต่อครับ เพื่อผมได้รู้ตัวนะฮะว่ามีเหลือเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะครับ ที่เขาจะเข้ามาบุกด้านซ้ายของเรา อ้าว ไปแล้วหนึ่งครับ ไปแล้วหนึ่งลูกครับ ทางขึ้นสะพานนะฮะ ที่ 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 ที่วางไว้นะ อ่า ตอนนี้เขาจะมาทางไหนต่อ ผมว่าน่าจะอีกลูกหนึ่งครับ <laughs> ไหนได้ใช้งาน <laughs> วิรอดได้ไงวะ เรามาเฉยฮะไม่เป็นไงฮะ ดีได้ใช้ลูกกระสุนปืนฮะ ได้ใช้ปืนซะบ้างฮะ เดี๋ยวเขาว่านิ้วจะเกร็งฮะ อ๋อ อุ๊ย รอดมาอีกตัวฮะ นี่ฮะ โอ้ย โค่ยครับ โค่ย ปลาโค่ยฮะ ครับ โค่ยครับครับ เม็กฮะ เม็ก เม็กเหรอฮะ ชนะเฉยครับ โดยการทำงานของเขาที่ดีนะครับ แล้วก็ทำงาน <laughs> ของผมเอง <laughs> ยังไงก็สนุกสนานนะครับ คลิปนี้ยังไงขอบคุณมากนะครับ ฝากกด Subscribe นะฮะในภาษาอังกฤษแล้วก็ติดตามในภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดไลค์ถ้าชอบนะฮะ กดแชร์ให้เพื่อนดูกันเยอะๆนะครับ กดแชร์ลงไปนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ